สวัสดีค่ะลูกปัด misaaki นะคะ วันนี้นะคะมาเราจะมาเห่อกันนะคะเอาเริ่มเลยค่ะโอ้ทำไมวันนี้เห่อเร็วจังคะคุณพี่เอาเรื่องเลยเพราะมันยืดยาวนะคะปกติก่อนจะรีวิวเราต้องชักแม่น้ำตั้งห้าก่อนนะคะวันนี้ลุยเลยค่ะอ่ะมีโอกาสได้ไปกรุงเทพนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปสตรอเบอรี่ไปเดินตลกตอแหลอยู่ที่ซิมโฟล่านะคะ ซึ่งได้แต่งลงแต่งหน้าเขาไหมไม่ได้แต่งแต่ก็ไปไปอ่ะแล้วก็ได้อันนี้มา อ่ะ ปิ้งนี่โชว์เลยแล้วกันนะคะ Beauty Blender นะคะแต่เป็น Beauty Blender แบบนี้ บาเทเลซี่อ่าดูรีวิวมาดูรีวิวพี่โก้แล้วก็ดูรีวิวพี่ปีเขาก็บอกว่าอุ้ยมันดีอย่างงู้นอย่างนี้นะคะมันเป็นอะไรคะคุณน้องค่ะมันเป็นฟองน้ำที่เอาไว้ซับมันอ่ามันจะเหมาะกับใครมันจะเหมาะกับคนที่ไม่อยากใช้ฟองน้ำที่เป็นกระดาษแล้วก็ตัวฟองน้ำสำหรับซับมันตัวเนี้ย มันมันไม่ลบเลือนเมคอัพเขาเคลมว่าส่วนรายละเอียดนั้นน่ะจะเป็นยังไงจะมารีวิวให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ แต่บอกว่าแพ็กเกจจริงก็แบบโหยโซ่ซับซับซับอุ้ยอุ้ยน่ามันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เขาบอกกันว่าห่วยตรงไหนมาเนี่ยเนี่ย อีสแกนเนี่ย สแกนตัวหนังสือเนี่ยแป๊บเดียวไม่ทันอะไรตัวหนังสือกูลบแล้วว่ะโอ้ยตายแล้วแล้วฉันจะไปตอหลกตอแหลกคนอื่นได้ไงว่าฉันซื้อ Beauty Blender เธอแป๊บเดียวก็ลบมันเลยอุ้ยลมเสียนะคะอ่ะซิมโฟล่าได้ได้ได้มาอย่างเดียวอ่ะแบรนด์ต่อไปเยอะมากของเยอะมากที่อยากจะเมาเลยอ่ะเอาอันนี้ก่อน เออห้างแถวบ้านอีลุยฉุยแฉกก่อนว่าโดนอะไรมาบ้างนะคะ ปิ้งอ่ะบิโอเรครีมกันแดดสำหรับทาตัวนะตัวนี้ก็คือติดเป็น my favorite แล้วใช้แล้วก็แบบแห้งดีเย็นสบายชื่นไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สองถึงสามร้อย นะคะต่อมาปิ้งฮีรูสกานะคะอ่า ครีมสำหรับที่เขาบอกว่าเอาไว้ post acne คือหลังเป็นสิวแล้วเอาไว้ถ้าช่วยให้ แผลเป็นจากสิวเนี่ยหายเร็วขึ้นแล้วก็ช่วยให้หลุมสิวเนี่ยมันตื้นขึ้นนะคะเนี่ยเขาบอกว่าควรใช้เป็นประจำอ่านู่นนี่นั่นอ่ะซึ่งโอ้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นเจลใสซึมซาบเร็วช่วยแต้มสิวนะคะเช่นรอยหลุมสิวรอยแดงรอยดำนะคะ พูดถึงเรื่องหลุมสิวนี่ฉันขอเมาเมาอุ้ยตายแล้วอยากเมามากเลยนี่ฉันคันปากมากเลยนะคะพอดีว่าเล่น Facebook นะคะพี่ก็เล่นแบบตลกตลกคุยกับผู้ชายใน Facebook ไปตามภาษาพี่อย่างเงี้ย แล้วก็พอดีว่าไปเห็นเอ่อ Facebook หนึ่งที่แบบว่าเขาเขาซื้อเขาซื้อโฆษณาแล้วว่าจะเด้งเข้ามาใช่ไหมเป็นครีมเกี่ยวกับหลุมสิว เขาก็เอาภาพ before after มาแบบโหหลุมแบบเป็นคนละเรื่องเลยอะ่ะแล้วก็แบบอุ๊ยอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วก็ไปพิมพ์ไปบอกว่าอุ๊ยถ้าเกิดว่าหายได้จริงเนี่ยคือแบบเลเซอร์นี่คือไม่ต้องทำแล้วนะคือแบบดีมากลดเลอมากอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า เขาก็พิมพ์ตอบมาว่าคนใช้ของเขาแล้วเห็นผลหลายคนนะคะอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยฉันก็เลยถามนางจ้ะพิมพ์ถามนางนี่แหละบอกว่า คุณพี่แล้วก็แบบ งั้นขอความรู้หน่อยช่วยอธิบายกลไกการทำงานของครีมให้ฟังหน่อยเพราะว่าดิฉันเนี่ยเออทำแบบทั้ง subcision ใช่ไหมการขุดหลุมสิวน่ะด้วยเข็มอะเออแล้วก็ทำทั้ง Fraxel การยิงเลเซอร์น่ะแบบว่ากระตุ้นหลุมสิวเนี่ยฉันก็ยังไม่หายเลยฉันใช้เทคโนโลยีซื้อของแพงฉันยังไม่หายเลยแล้วครีมคุณล่ะคะปฏิกิริยาในการทำงานของมันน่ะคือยังไงเออเท่านั้นแหละค่ะลบโพสต์กูไปเลยจ้า <laughs> ลบทำไมวะงงนะคะลบทำไมฉันก็แค่บอกว่าเออเนี่ย มันมันจะมันจะลงลึกถึงขนาดนั้นเหรอเพราะว่าหลุมสิวเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่าเราเป็นสิวใช่ไหมมันอักเสบปุ๊บเชื้อมันก็กินเข้าไปพอเนื้อมันบุ๋มเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผังผืดมันก็เกาะไม่ให้เนื้อเราเด้งกลับขึ้นมาคืนใช่ไหมคะ แพทย์เขาก็เลยเอาเข็มเนี่ยเข้าไปตัดผังผืดเนี่ยที่มันยึดอยู่เนี่ยไม่ไม่ให้มันยึดนึกออกมาแล้วก็เลเซอร์เนี่ยมันการตัดเหมือนกันนะคะแล้วครีมเนี่ยฉันก็ถามว่าครีมมันจะซึมลึกขนาดนั้นเหรอมันจะเข้าไปได้ขนาดนั้นเหรอคะ ลบโพสต์กูเลยจ้าลบคอมเมนต์กูเฉยบอกงงว่า หล่อนเลยเป็นเจ้าของครีมหรอเขาจะให้ความรู้นะคะไม่ใช่หรอมันลบโพสต์ฉันแบบนี้แล้วก็ ตอบกลับกูมาคำว่า เอาที่สบายใจเอ้าอะไรสบายใจอะไรวะงงบ่โอ้ตายเราขายของแบบนี้ฉันงงค่ะนะตัวนี้นะคะก็จบไปเป็นเรื่องแบบเมาส์มอยนะคะอ่ะ อันนี้ปิ้งศรีจันทร์ก็ไม่มีอะไรมากนะคะพอดีว่าได้ราคาถูกประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ <laughs> ก็เลยซื้อมานะคะอ่ะปิ้งตัวต่อมานะคะอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับความสวยความงามนะเกี่ยวกับที่ดิฉันเนี่ยไปเล่นฟิตเนสแล้วก็เบื่อหน่ายกับการกินไข่ขาวมากฉันบอกเลยเบื่อคือคนเล่นฟิตเนสเนี่ยคนแบบว่าเล่นกล้ามเนื้อเนี่ยเล่น weight เนี่ยมันจะต้องรับประทานไข่ขาวเยอะใช่ไหมต่อวันเนี่ย อีโค้ชบอกให้ฉันกินหกลูกฉันก็โอ้โหตายแล้วกินแบบ กินแบบผะอืดผะอมแบบแรกๆมันก็จะอร่อยอยู่นะประมาณแบบอาทิตย์แรกมันเออกินได้ก็กินไปวันละสองมื้อเอ้ยไม่ใช่ มื้อละสองฟองกินกินกินไปแล้วพอเข้าอาทิตย์ที่สามที่สี่พอเข้าเดือนหนึ่งไข่ขาวแล้วเหรอไข่แล้วเหรอหน้ากูจะเป็นไข่แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบโดยการผะอืดผะอมเรียกได้ว่าผะอืดผะอมในการกินแบบแค่ได้กินก็จะอ้วกแล้ว <laughs> พูดง่ายๆนะคะแล้วการฉันกินฉันก็ไม่ไหวฉันเลยหาตัวช่วยนิดนึงอ่าฉันก็ไปเดินร้านขายยาฉันก็เลยเจอตัวนี้มา อ่ายี่ห้อ Live Well นะคะ Arbutin Egg อ่ะ Egg Powder นะมันคืออะไรคะคุณพี่ มันคือ อาร์บูมินที่ อ่าอยู่ในรูปแบบของผงชงกับน้ำกินอ่านี่ชงกับน้ำกินแล้วก็เขาบอกว่ามันจะให้ทั้งโปรตีนกรดอะมิโนเทียบเท่า หนึ่งสกรูปของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับไข่หนึ่งฟองเพราะฉะนั้นอ่าสองร้อยกรัมเนี่ยกล่องหนึ่งสองร้อยกรัมเทียบเท่ากับไข่ห้าสิบฟองอ่า แต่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 อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะคะเก้งกวางทั้งหลายอย่าพึ่งไปอ่ะคุณพี่ขอพี่อธิบายก่อนอันเนี้ยมันก็จะว่าเป็นอาหารเสริมถามว่าทดแทนกันได้ไหมทดแทนกันได้แต่ไม่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เรากินแบบเนี้ย เราเพียงแค่เอามันมาแบ่งปันอีไข่ที่เราต้องกินสมมติเรากินวันหนึ่งหกฟองแล้วก็เหลือกินวันละสามฟองแล้วก็กินวันอีเดียสามสกู๊ปจบเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่ายังไงอาหารธรรมชาติมันก็จะดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ยังขึ้นชื่อว่าอาหารเสริมเนี่ยก็คืออาหารเสริมอยู่วันยังค่ำจบไปเดี๋ยวช้าค่ะอ่ะตัวนี้นะคะปี Snail White Boo Body Booster อ๋อลืมบอกราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่าบาทอ่ะตัวนี้ก็สองร้อยกรัมก็ถือว่าไม่แพงนะคะปีต่อมาตัวนี้ Snail White เป็นครีมทาตัวก็ได้มาราคาถูกเหมือนกันประมาณสองร้อยกว่าบาทสามร้อยขนาดมันจุอยู่ที่ฉันงงอยู่ตรงนี้นะฉันงงโหนมากงงกนามุไลมากอันนี้ว่ะปริมาณสุทธิสองร้อยหนึ่งกรัมอะ <laughs> หนึ่งเอามาทำอะไรคะคุณพี่หนึ่งอะค่ะจริงไม่ต้องใส่มาก็ได้นะคะหนึ่งเนี่ยเสียเวลากรอกค่ะเออหนึ่งกรัมเพื่อเอองงนะคะแต่ดูก็อ่ะเขาเล่าว่าดีเขาเล่าว่าอ่ะอีอีนี่ก็หูเบาก็ฟังตามเขานะคะตัวต่อมาค่ะอ่ะปิ้งอันนี้นะคะอ่าเป็นแป้งนาทีฟนะคะรุ่น บี บี นะคะรุ่น Oil Control นะคะสีที่เลือกมาคือ ซี หนึ่ง ราคาอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสิบ บาทร้อยนิดๆนะคะเอามาลองดูแล้วกันเห็นเขาบอกว่ามันเหลืองดีนะคะถ้ามีนาทีฟตัวนี้นะคะก็ต้องมีนาทีฟตัวนี้อีกเหมือนกันค่ะตัวนี้ก็คือ ยู วี Block นะคะเป็นอ่าแป้งที่ผสมสารกันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวกแล้วก็ พี เอ ถึงสามบวกเลยนะคะพูดได้เลยว่าโอ้โหประสิทธิภาพเทียบเท่ากันแดดเลยนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังแนะนำให้ทากันแดดอยู่เหมือนเดิมนะคะสี ซี หนึ่ง เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวขอลองเนื้อก่อนนะคะราคาเหมือนกันหนึ่งร้อยสิบ บาทหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทไม่เกินนะคะปี้ตัวต่อมานะคะเบอร์โนวาเจลพลัสนะคะ ตัวเนี้ยเป็นเจลจากว่านหางจระเข้นะที่เขาผสมว่านหางจระเข้เป็นหลักแล้วก็ centella คือใบบัวบกนะครับส่วนผสมดีนะแล้วก็ต่อมาคือ cucumber แตงกวาส่วนผสมดีนะแล้วก็เป็น natural substance อีก เก้าสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะโอ้ซึ่งแบบว่าส่วนผสมแบบดีมากเลยราคาไม่แรงด้วยอ้าวทำไมมันไม่กลับหัวสิ <laughs> นะอ่าแล้วเขาก็บอกอีกว่าตัวนี้มันจะช่วยอะไรมันช่วยในเรื่องของ moisturizing นะอ่าจำไว้เลยว่าว่านหางจระเข้เนี่ยช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นเป็น soothing gel นะคะ สำหรับ heat หน้าใครที่ไปโดนความร้อนมาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นการทำ ไอ พี แอล เนี่ยคุณพี่เนี่ยทำ ไอ พี แอล ค่อนข้างที่จะบ่อยเพราะฉะนั้นก็จะซื้อตัวนี้มาโบกพอหลังทำ ไอ พี แอล เสร็จปุ๊บโบกเลยบอกเขาคุณพี่บอกว่าไม่เอาครีมที่คลินิกค่ะเพราะว่าการทำ ไอ พี แอล เนี่ยเขาจะเริ่มจากการ clean หน้าเราออกก่อนใช่ไหมเขาจะยิงปิ๊บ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 เสร็จปุ๊บเขาก็จะทาครีมบำรุงอะไรหมอยๆอะไรของเขาเนี่ย <laughs> หมอยๆอะไรของเขาแล้วคุณพี่คุณไม่ทราบชื่อนะคะอ่าแล้วเสร็จปุ๊บเขาจะทากันแดดเราเราก็มีอยู่ช่วงหนึ่งอะ เป็นสิวอุดตันเพราะอีครีมหมอนี่แหละทาแบบทาแล้วเรารู้สึกได้ด้วยว่าอุดตันก็บอกไม่เอาเอาอีนี้พกอีนี้ไปเลยจ้าแล้วก็หลังยิง ไอ พี แอล เสร็จยืนให้นางพยาบาลอย่างนี้เลยค่ะคุณพี่ทานนี่ต่อเลยค่ะอ่า โบกหนาหนาอีการที่โบกหนาหนามันจะทำให้การที่เราร้อนร้อนจาก ไอ พี แอล มาเนี่ยหน้ามันจะสงบลงหน้าที่มันแดงอ่ะบางทีมันแบบว่ามันใช้มันยิงเยอะไปหรือแบบว่าใช้ความถี่ของลำแสงเนี่ยมากเกินไปเข้มข้นมากเกินไปหน้าก็จะแดงตัวนี้นะคะทำให้หน้าสงบแล้วก็หายแดงเร็วมากรวดจริงๆแล้วทำไมต้องเป็นยี่ห้อนี้คะคุณพี่ยี่ห้ออื่นไม่ได้เหรอคะไม่ได้ค่ะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะยี่ห้อนี้เขาเคลมมาว่าเออวิขายของให้เขาสุดฤทธิ์เขาเป็นสูตรแอลกอฮอล์ free เพราะฉะนั้นใครที่กังวลเรื่องแอลกอฮอล์นะตัวนี้โอเลยนะคะเป็นสูตร menthol free no ทาแล้วเย็นๆผิวไม่เอาไม่ทำแบบนี้ look at me ไม่เอา color free ไม่ใส่สี fragrance free ไม่ใส่น้ำหอมโอ๊ยเพราะฉะนั้นบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะอ่อนโยนมากเหมาะกับการปลอบประโลมผิวนะคะใครใครที่ผิวไปโดนแดดมาแบบว่าวันนี้แบบกูแบบ spot sun sunspot ทั้งวันเลยไปขี่เจ็ตสกีไปอะไรอย่างไปว่ายน้ำที่แบบว่า outdoor เออไปว่ายน้ำล่อผู้ชาย outdoor อย่างเงี้ย <laughs> มันก็จะโดนแดดมากใช่ไหมคะแล้วก็อ่ะตัวนี้เอ่อพกตัวนี้ไปด้วยพอหลังว่าว่ายน้ำเสร็จปุ๊บโบกเลยโบกหนาๆเทคนิคของพี่นะคะต่อมาค่ะ อ่ะปี้ตัวนี้นะคะ R R เจอ R อาร์เลเจียนะคะตัวนี้ก็คือครีมเป็นเนื้อเจลที่ไว้ใช้สำหรับอาการแพ้แพ้ครีมแพ้นู่นแพ้นี่มาทาตัวนี้เลยไม่มีสเตียรอยด์นะคะตัวนี้มันจะทำให้ผิวเราห่างออกจากการใช้ครีมสเตียรอยด์ได้ใครใช้ครีมสเตียรอยด์อยู่คุณพี่แนะนำว่าถ้าอยากออกให้ใช้ตัวนี้อืมแต่ว่าผลมันจะไม่เร็วเหมือนการใช้แองเอ่อสเตียรอยด์นะมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะนี่คุณพี่ก็ซื้อมาสองหลอดเลยเพราะว่าแพ้บ่อยมากเดี๋ยวก็แพ้นู่นแพ้นี่นะคะตัวต่อมาค่ะนี่นะคะอ่า Biore ยู วี Aqua Rich นะคะตัว Watery ซื้อหลอดเล็กมา สิบห้า กรัมราคา หนึ่งร้อย บาท เอาไว้สำหรับพกพาเดินทางนะไปต่างจังหวัดไม่ต้องพกหลอดใหญ่จบตัวนี้นะคะปี้นีเวียนะคะตัวนี้เป็นสูตร Cleansing Water Acne Care นะคะเป็น micellar นะคะแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะตัวนี้ตัวสีม่วงเนี่ยแตกต่างจากตัวสีอื่นยังไงเดี๋ยวคุณพี่จะบอกราคาเขาเซลล์มาตอน เก้าสิบเก้า บาทนะตอนนี้คือปรับขึ้นแล้วไปหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบอะไรก็ไม่รู้แพงไม่ซื้อซื้อตอนเก้าสิบเก้านะคะเขาบอกว่า เป็นผลิตภัณฑ์เช็คเครื่องสำอางสูตรน้ำนะสำหรับผิวแต่งหน้าจัดเป็นสิวสะสมเพราะซิลิโคนในเมคอัพล้างออกยากตัวนี้มีอิทธิฤทธิ์นะคะในการเรื่องที่จะเอาซิลิโคนออกซิลิโคนเนี่ยบอกเลยว่ามันมีอยู่ในรองพื้นเกือบจะทุกแบรนด์เลยต้องมีซิลิโคนนะครับเพื่อการยึดติดเกาะให้มันติดทนนะคะแล้วมีหนำซ้ำอีตัวดีเลยคืออีตัว primer ฉันบอกเลยอี primer อีตัวดีอีตัวซิลิโคนเลยนะครับตัวนี้เอามาใช้เป็นอทั้งหมดไหมบอกเลยว่าไม่เพราะว่าไม่ค่อยชอบ texture มันมันมันกินสำลีมันทำให้สำลียืดนะคะตัวนี้เอามาเช็ดเป็นแบบว่า เช็ดเปิดผิวก่อน เช็ดก่อนหนึ่งรอบหรือสองรอบ เพื่อที่จะเอาซิลิโคนวันไหนเราแต่งหน้าเต็มๆ จะใช้แค่บางวันวันไหนแต่งหน้าเต็มๆ ลง makeup base ลง primer ลงรองพื้นสามชั้นสี่ชั้นนะคะกูมีหน้าที่โบกเข้าไปค่ะโบกเข้าไปค่ะเออตัวนี้เช็ดออกก่อน หนึ่งถึงสอง รอบเพื่อเอาซิลิโคนนั้นนะออกก่อนเสร็จเราก็ใช้ cleansing water ตามปกติของเราใครชอบไบโอเดอร์มาใครชอบไบเฟต้าอะไรเลือกเอานะคะตามสบายเลยนะคะอ่ะกิมมิกอยู่ตรงนี้เออ ต่อมาปิ้งอ่ะตัวนี้ค่ะคือ Instant White Cream กันแดดเอาไว้สำหรับทาตัว เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะคะตัวนี้ก็หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ราคาประมาณร้อยปลายจำไม่ได้นะซื้อมาเพราะว่า มันไม่เหนอะหนักผิวทีแล้วก็มันทำให้ผิวเราขาวขึ้นเลยทันทีโดยแบบไม่โป๊ะให้ฤทธิ์อิทธิฤทธิ์ในการให้สีแบบอ่อนๆนะคะไม่ใช่ครีมพิตตี้ no no อ่ะจบกันไปกับร้านร้านที่สองแล้วอุ้ยนี่คุณร้านที่สองเนี่ยสิบกว่านาทีเราจะเอารีบค่ะรีบ คุณพี่อะสตรอเบอรี่มากสิครับพี่ก็พูดพูดไปเลย <laughs> เอาแวะเข้าบูธก่อนละกันบูธเดินไปบูธแป๊บหนึ่งอ่ะบูธนะคะก็ได้แป้งมา นั่นคือปิ้งตัวนี้ซื้อทั้งกรอบซื้อทั้งแป้งบอกกันเลยว่าช่วงนี้บ้าแป้ง ซี เอ มากๆมากๆเนี่ย ฉันชอบมากเลยแบบเพราะว่าชอบเพราะว่าอะไรรู้ไหม อะไรตกวะ <laughs> ผีหลอกโอ๊ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันมีสี บี โอ บี โอ หนึ่งศูนย์ บี โอ คือโทนขาวเหลืองบอกเลยว่าใช้สีนี้ยังไงไม่มีเทาชอบสีมากนะคะตัวนี้คือรุ่นแอรี่แอรี่เนี่ยหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะคุณพี่คะมันต่างกันยังไงคะรุ่นเนี่ยแอรี่เนี่ยมันจะทำมาจาก liquid ก่อนทำเป็นของเหลวก่อนแล้วก็ค่อยมาอบเป็นของแห้งเป็นแป้งนะคะตัวนี้จะเน้นบางเบาที่สุดนะอ่ะตัวนี้ ตัวนี้คือรุ่นอะไรวะ อ๋อ Perfect Fit นะคะซื้อกล่องมาซื้อกล่องมางงๆ Perfect Fit นะคะ บี โอ ศูนย์หนึ่ง เหมือนกันอ่าตัวนี้ก็จะเน้นแบบปกปิดแล้วก็เนียนสนิทแนบกับผิวนะคะไม่โบ๊ะ อ่าแล้วก็ นี่ ซื้อมาหลายรุ่นอะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือซื้อแป้งของมาจอริก้ามาแต่มาใส่ตลับ ซี เอ เพราะตลับมาจอริก้าแพงมากอันนี้คือสี บี โอ ของมาจอริก้านะคะอ่านี่นี่แล้วก็ซื้อมาใส่ตลับเขาเป็นแบรนด์พี่น้องกันนะคะอ่ะ ไม่มีอะไรมากเขาลดอยู่แป้งลดหนึ่งร้อยตลับลดยี่สิบบาทก็เลยซื้อมานะคะเออไปจบไปบูธเสร็จแล้วก็ต้องไปวัดสันเออนะคะแล้วก็ได้ตัวนี้มาสำลีราคาสี่สิบเก้าบาทซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะเป็นสำลีทรงกลมหนึ่งร้อยแผ่นนะตัวนี้ยังไม่เคยใช้เลยลองเอามาเปรียบเทียบกันดูกับตัวกล่องที่เราใช้เป็นประจำแบบแผ่นสี่เหลี่ยมรีบขอดสี่ด้านว่าอันไหนมันจะดีกว่ากันเออ อ้าววัดสารวัดสาร อันนี้โอ้เป็นมาที่แบบชื่นชอบมากๆเลยนะเดี๋ยวจะเอามาเมาให้ในคลิปของใช้หมดแล้วจึงเมาได้แล้วกันแต่ว่าถ้าซื้อตามไม่ผิดหวังแน่นอนเพราะว่านี่ซองที่สองแล้วซื้อตุนแล้วจ้าอ่าตัวนี้นะคะปิ้งอ่ะตัวนี้นะคะก็เป็นมาร์ค เหมือนมาร์คโคลนอ่ะ แต่ว่าก็ไม่เชิงเป็นโคลนซะทีเดียวนะ เพราะจะเป็นห่อเป็นแบบเนี้ย อ่ะ อยู่ในตลับสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมาแล้วข้างในมันก็จะเป็นเนื้อมาร์กอยู่นะคะ มีหลายสูตรมากแล้วก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ สูตรที่น้องปัดเลือกมานะก็คือสูตรวิตามิน A บวก zinc ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับ ควบคุมความมันแล้วก็กระชับรูขุมขน มาร์กทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วก็ล้างออก ส่วนผลลัพธ์จะเป็นยังไงอ่ะค่อยเมาอีกทีหนึ่งนะคะ สี่ อันเนี่ย รู้สึกจะประมาณ สองร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเลยประมาณนี้ค่ะ อ่ะ อ่ากระดาษซับมันของแจ๊บไม่มีอะไร มันถูกดีห้าสิบกว่าบาท ปี้อ่ะสเปรย์น้ำแร่ของวิคชี่นะคะชิ้นที่สองบาทหนึ่งเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งราคาสองร้อยโอ้ยฉันบอกเลยว่าขนาดจิ๋วเนี่ยมันเหมาะกับการพกพามากๆเลยนะคะ เอาไปทริปสามวันสี่วัน คือฉีดเช้าฉีดเย็นฉีดเช้าฉีดเย็นก็ไม่ต้องพกขวดใหญ่จบ กลับมาที่ร้านเบตเตอร์เดตอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไปหลายรอบก็แบบทยอยซื้อนะคะอ้าวตัวนี้อ่ะปิ้ง Biore ยู วี เป็นตัวใหม่เลยนะคะ เป็น Anti Pollution Body Care Serum นะคะ แต่ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก เพราะฉะนั้นฉันมีคำถามอยู่ในใจ ว่า หล่อนออกครีมกันแดดมาแล้ว สำหรับ body เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สี่บวก แต่หล่อนออก Body Care Serum ซึ่งมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สามบวกมา แล้วมาชนกันคือคืออะไร ฉันงง ก็แล้วราคาก็ไฟไฟกันด้วยนะ อีนี่ เก้าสิบ มิลลิลิตร สอง สองร้อยกว่าบาท สามร้อย อีนี่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร สองร้อยกว่าบาท สามร้อย เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะลองมาใช้ใส่กันดูนะว่าสรุปมันต่างกันยังไง แต่คิดว่าส่วนตัวคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นครีมบำรุงผิวแล้วใส่สารกันแดดมากกว่า แต่เผอิญสารกันแดดเนี่ยมันดันใส่เยอะมากเหมือนครีมกันแดดเลยนะคะ ตัวนี้ก็อาจจะเน้นกันแดด ตัวนี้อาจจะเน้นบำรุงนะ เดี๋ยวเราจะลองมาไฟกันดูว่าสรุปว่าอันไหนจะ work กว่ากันค่ะ อ่า ต่อมา ปีอ่า เป็นของเมนทอลทัมนะ ตัวนี้ซื้อเอง เป็นรุ่น Oil Control Moisturizing เอส พี เอฟ สิบห้า นะคะ ตัวนี้มันก็เป็น Moisturizer สำหรับคนเป็นสิวนั่นแหละ ไว้ทาตอนกลางวันนะคะ เพราะเขาบอกว่า อ่าเขาจะมีในเรื่องของ salicylic acid ผสมอยู่นี้ด้วย ซึ่งมันจะฆ่าเชื้อแบคทีเรียนะขจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนออกลดสาเหตุของการเกิดสิวนะคะ แล้วก็มีสารพวกควบคุมความมันน้ำมันส่วนเกินนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ให้ผิวเนียนใสเนี่ยมีแค่เนี้ยง่ายๆ basic basic แต่ว่าเออถ้าเราเอามาใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ในตอนเช้าเนี่ยแล้วมัน work เนี่ยมันก็คงจะโอเคเนาะเพราะราคาก็ไม่แพงแล้วมันก็ครอบคลุมในสิ่งที่เราต้องการคือบางเบาให้ความชุ่มชื้น ควบคุมความมันลดการเกิดสิวอ๋อเป๊ะอ่ะอ่ะต่อมาค่ะ ปิ้งอ่ะผงถั่วเขียวซื้อในเซเว่นอันนี้ซื้อตามน้องแกมนะราคาห้าสิบเก้าบาทเขาบอกว่าขัดผิวดีอย่างงู้นอย่างนี้ขอลองเออว่าเชื่อน้องจะผิดหวังหรือเปล่าอ่ะปี้เป็นคนที่ปากแพ้ง่ายมากก็เลยซื้อลิปของยูซลินมาลองนะคะที่เขาบอกว่าเขาจะมีวิตามิน อี นู่นนี่นั่นช่วยฟื้นบำรุงแล้วก็สำหรับคนผิว sensitive นะคะปราศจากน้ำหอมแล้วก็ปราศจากสิ่งที่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองราคาอยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าบาทอ่าส่วนตัวนี้อ่ะแป้งอีกแล้วหูมหกรรมแป้งนะสงสัยจะต้องทำรีวิวรวมแป้งแล้วนะคะตัวนี้ก็คือ ชีเน่ double matte นะคะขอใช้คำว่า double matte matte แล้ว matte อีกกู matte แล้วกู matte อีกเอออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าเป็น double matte เพราะว่า เขามีสารสารสกัดที่ชื่อว่า super oil absorber ใช้คำว่า super oil นะคะดูดซับความมันแบบตัวเป็นตัวดูดซับความมันแบบซูเปอร์เลยโอ้โหเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราสาวหน้ามันนี่ก็น่ารอนะเพราะราคาถูกนะคะราคาประมาณร้อยกว่าบาทซื้ออันนี้แล้วก็แถมอันนี้มาอีกนะคะโปรโมชั่นเห็นไหมอุ้ยตายแล้วนะคะแค่นี้ก็หลอกเงินอีปัดได้แล้วค่ะโอ้ต่อมาค่ะ เดินกลับมาที่บูสโปรนี้เลยโปรนี้เลยโปรเดือนมีนานี่เองนะคะซื้อสองชิ้นในราคาอีกหนึ่งราคาประมาณว่าซื้อชิ้นแรกจะแพงซื้อถ้าซื้อสองชิ้นเนี่ยมันจะถูกอะไรประมาณนี้แล้วฉันก็ไปเจออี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 โปรนี้แหละกับอันนี้ที่ซึ่งฉันจดจดจ้องจ้องมานานแล้วแต่ฉันมีความรู้สึกว่าขวดหนึ่งห้าร้อยบาทฉันมีความรู้สึกว่าแพงไปฉันก็รอโปรแบบหนึ่งแถมหนึ่งก็แล้วฉันก็ยังไม่ซื้อโปรแบบลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วฉันก็ยังไม่ซื้ออีกนะคะจนมาโปรนี้ฉันงงโปรมากเลยฉันงงมากเลยนะคะนั่นมันคืออะไรอ่ะปิ้งตัวนี้นะคะมันจะอยู่ในลายของอ่า Botanic Radiant All Bright ตัวนี้เป็นตัวเซรั่ม แกะให้ดู Concentrate Serum เป็นเซรั่มเข้มข้นตัวนี้น้ำเป็นน้ำใสๆแล้วก็เป็นเซรั่มแบบนี้ช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวเป็นหลักนะคะเปิดให้ดูแม่งเลยจ้าเออนี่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 ปุ๊ดปุ๊ดเอออุ้ยลองเนื้อให้ดูเชิดๆจ้ะนะอ่ะตัวนี้นะคะเขาบอกว่ามันเป็นส่วนผสมของพวก เอ เอช เอ จากธรรมชาติแล้วก็มีสารสกัดจากนู่นนี่นะซึ่งฉันอ่านสารสกัดแล้วฉันบอกว่าโอเคดีมากไม่ใช่สารสกัดที่เล่นท่ายากแต่มีสารสกัดที่มีคุณประโยชน์แล้วเป็น อ่าไม่มีสารสกัดที่ไม่มีคุณประโยชน์นะโนมีสารสกัดที่ไม่มีคุณประโยชน์น้อยมากเออ หนึ่งขวดราคาเต็มคือห้าร้อยแต่ถ้าซื้อสองขวดราคาสามร้อยเก้าสิบงงไหม <laughs> แล้วใครจะไปซื้อขวดเดียววะกูงงว่าหนึ่งขวดห้าร้อยสองขวดสามร้อยเก้าสิบนะคะอ้าวมันดียังไงอ่านส่วนผสมให้ฟังคร่าวๆ ingredient ของมันนะ อยู่ไหนล่ะอ้าว aqua น้ำคืออันดับหนึ่งอันดับสองมาเลยนะคะสารสกัดจากใบอะไรของเขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยอีตัวเนี้ย ความเข้มข้นอยู่ที่อันดับสองเลยโอ้ยซึ่งปกติแล้วเซรั่มอื่นนะคะก็จะกว่าจะเข้าสนใจความสำคัญของส่วนผสมมาต้องผ่านกลีเซอรีน บูทลีนไกลคอนพอพลีนไกลคอนแบบสารทำเนื้อนู่นนี่นั่นแบบโอ๊ยไม่ ไม่เข้าสักทีแต่เนี้ยบอกเลยว่าความเข้มข้นมาอันดับสองยังไม่จบค่ะคุณน้องค่ะมันยังไม่จบนะคะ อันดับสองอันดับสามเลยคือเป็นสารสกัดจากดอกอะไรก็ไม่รู้ flower นี่ก็ดู ที่สองแล้วก็ยังเป็นสารสกัดที่ให้คุณค่าเข้มข้นอีกนะคะอันดับสามเลยคือกีกลีเซอรีนอ่ะมาแล้วเริ่มมาแล้วอันดับสี่ butylene glycol นะคะ แล้วอันดับห้ามาที่ sugar cane extract นะก็เป็นสารที่ให้คุณประโยชน์อีกแล้วใช่ไหมอันดับสี่ citrus lemon fruit โอ้ยอะไรยะคุณไม่ใช่ citrus lemon fruit แล้วก็ citrus orange fruit sodium hyaluronate เห็นไหมมีโซเดียมด้วยนะคะแล้วก็มี พวก sugar maple อะไรแบบสารสกัดดีมากเลยแล้วก็ที่ไม่มีประโยชน์นะน้อยมากเลยเพราะฉะนั้นฉันคิดว่าฉันคิดว่านะน่าจะคุ้มแล้วก็น่าจะเป็นอะไรที่โอเคแต่ยังไงก็อย่าเพิ่งซื้อจนกว่าดิฉันจะออกมาเอ่ยปากว่ามันจะดีจริงนะคะอ่าตัวนี้นะคะแต่ว่าสองสองขวดสามร้อยเก้าสิบขวดหนึ่งไม่ถึงสองร้อยอ่ะคิดดูดิโอ้โหไม่ซื้อทนไหวนะคะคุณนะ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต อ่าสำลีเอเม่ซื้อมาตุนเหมือนเดิมเหมาะมากกับการใช้เป็น cleansing remover อ่าถ้าฉันคิดว่าถ้าใช้เป็นโทนเนอร์นะสำลียี่ห้อเนี้ย ยังจะกินโทนเนอร์เยอะไปเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแผ่นมันจะหนาเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะกินแบบพวกน้ำน้ำน่ะได้เยอะ เทสโกโรตัส <laughs> บอกก่อนว่าที่ซื้อแบบอย่างบางยากอย่างบ้าคลั่งเนี่ย ไม่ใช่ซื้อในอาทิตย์เดียวเดือนเดือนเดียวนะฉันไม่ได้เห่อะมาสามเดือนแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ของมันจะเยอะนะอ่า ปี๊อุ้ยตัวนี้นะคะบอกกันเลยว่าติดใน My Favorite แล้วเป็นครีมทาผิวที่แบบว่านุ่มชุ่มชื่นเนื้อดีเกลี่ยง่ายซึมไวไม่เหนียวเนอะหนะต่อให้คุณไม่ได้นอนในห้องแอร์นะคะเป็นแบบว่าเป็นสาวแบบสาวโรงงานนอนในห้องพัดลมฉันก็บอกเลยว่าตัวเนี้ยไม่ทำให้เกิดการรำคาญผิวแน่นอนซื้อมาทั้งหมดสามแพ็คคิดดูสิเพราะว่ามันหนึ่งแถมหนึ่งอยู่แล้วราคาแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองตกขวดละร้อยแต่ว่าขวดนี้นะให้พี่สาวไปใช้แล้วพี่สาวก็บอกว่าเฮ้ยดีมากเลยอย่าซึมเร็วดีไม่เหนียวเหนอะนะอุ้ยเห็นไหมฉันแนะนำใครไม่ผิดหวังนะตัวนี้จัดตามได้ไหมจัดตามได้เลยลดจริงนะคะสำหรับใครที่ผิวไม่ได้แห้งมากไม่ได้มีปัญหาแบบว่าโอ้โห ผิวแบบ กูคิดว่าแบบมหันตภัยแล้งแห่งชาติอะไรเงี้ยไม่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 ตัวนี้ก็อาจจะเอาไม่อยู่นะคะเออมันเป็นสูตร oxygen fresh เป็นเนื้อเจลอ่ะใครอยากดูรีวิวแบบละเอียดไปโน่น คลิป My Favorite of the Year นะคะน้องคอนน้องปะอ่ะตัวนี้นะคะราคาต่อมานะคะเออไม่ใช่ราคาต่อมาตัวต่อมาตัวไฟไฟเน็ตตัวนี้เคยใช้แล้วแล้วก็มีคน Overnight Brightening Cream มีความรู้สึกว่าใช้ดีนะก็เลยกลับมาซื้ออีกเพราะว่าเขาลดราคาแล้วเขาก็แถมครีมกันแดดด้วยนะคะตัวต่อมาค่ะมี Smooth อี ซี ซี Cream นะคะบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยไม่มี tester ถ้าไปที่ไหนก็ไม่มี tester โจรมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ โลตัสฉันก็เลยได้ซื้อมาลองอ่ะจะไขข้อสงสัยให้หลายๆคนเข้าใจเลยว่าสีมันเป็นยังไงคะคุณพี่มันขึ้นชื่อว่า ซี ซี ครีมเนี่ยบอกก่อนเลยว่าตัวเนี้ยทำออกสีออกมาได้ค่อนข้างดีเพราะเหลืองมาก ดูสิดูในกล้องก็พอรู้แล้วมัน undertone เหลืองมากแต่ด้วยอารมณ์ที่มันเป็น ซี ซี ดูดิเกลี่ยก็ออกเหลืองนะอารมณ์ที่มันเป็น ซี ซี มันจะไม่ค่อยปกปิดนะ มันจะมีหน้าที่แบบกระจายแสงปรับสีผิวให้ดู bright ดูสว่างขึ้นเท่านั้นเองอ้าวดูสิดูสิเกลี่ยแล้วฉันบอกเลยว่าเนื้อ matte มากใครที่แบบว่ากลัวแบบหน้ามันนู่นนี่นั่นน่ะตัวเนี้ยเห็นไหมมันก็จะ bright bright เนี่ยข้างที่ไม่ได้ทาเนี่ย bright bright แล้วก็ออก undertone เหลืองซึ่งเหมาะกับคนเอเชียอย่างเรามากตัวนี้ราคาเต็มก็โหดเอาเรื่องอยู่นะรู้สึกจะประมาณสี่ห้าร้อยแต่ลดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แล้วก็เหลือประมาณสองร้อยกว่าบาทอืม ก็ลองจัดดูนะคะ Body Shop เออก็เดินเข้า Body Shop บ้างอะไรบ้างบอกแต่แต่ก็พูดตามตรงนะว่า Body Shop เนี่ยพอเข้าบ้านเราแล้วของแพงมากฉันซื้อไม่ค่อยลงหรอกฉันซื้อเพราะว่ามันเซลล์เออตัวนี้นะก็ถือว่ามีกิมมิคในการขายลดเยอะก็เลยโดน <laughs> โดนค่ะ อ้าว ปี๊ดสิ่งที่ได้คืออะไรอ่ะตัวนี้อ๋อฉันจะบอกว่าบัตร บัตรสมาชิกฉันหมดอายุแล้ว ก็ทิ้งนะคะเออไม่ต่อด้วยเพราะของแพงซื้อไม่ลงซื้อในเว็บฮิวดีกว่าเอานี้คืออะไรคะอันนี้คือโทนเนอร์นะคะสำหรับคนเป็นสิวซึ่งอยู่ในไลน์ของ ที ที นะคะ ที ที Clearing Toner นะคะเป็นโทนเนอร์ที่เป็นแบบมีแป้งน้ำนะชอบชอบเพราะมันคุมมันดีอะไรที่มีแป้งนะแต่ตัวเนี้ยต้องเขย่าก่อนใช้แล้วก็ขอบอกเลยว่าแป้งมันมันนอนก้นแบบหนักค่ะรู้โหดมากเขย่าแบบ เขย่า อู้ยตอนแล้วเขย่าเขย่าเขย่าจนมือฉันจะหักแล้วเนี่ยแป้งนะก็ยังไปไม่หมดเลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยกองเต็มเขย่านะคะอุ้ยเขย่านะคะตายแล้ว ดิฉันคิดว่าดิฉันเป็นบาร์เทนเดอร์ค่ะเขย่าแบบนี้ <laughs> เป็นบาร์เทนเดอร์สาวอะไรอย่างเงี้ยเออเขย่าแบบแอลกอฮอล์ให้ผู้ชายกินเออแล้วก็รอมันหลับแล้วก็พาลัก <laughs> ตัวนี้อ่ะหมดละเห็นไหมแต่ว่าพอเราคุณคิดดูว่ากว่าจะใช้แต่ละทีต้องเขย่าขนาดเนี้ยซึ่งคือ อืมกว่าหน้ากูจะไร้สิวในมือกูหักก่อนนะคะ <laughs> ในเรื่องจริงค่ะอ่ะ อ๋อราคาราคาลืมบอก ขนาดบรรจุด้วยอ่ะดูกลับกลับมาดูอีกรอบ ราคาเต็มอยู่ที่หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะขนาดบรรจุอยู่ที่สี่ร้อยมิลลิลิตรแต่ว่าเขาลดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาสุทธิเหลือประมาณ สี่ร้อยสี่สิบแปด บาทอ่ะตัวนี้นะเพราะฉะนั้น สี่ร้อยสี่สิบแปด บาท สี่ร้อยมิลลิลิตรก็โอเคซื้อได้รับได้ราคานี้